มาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้องครับทิดเกียรติมาอัปเดตข่าวสารให้พี่น้องแล้ว รุ่นขึ้นเงินชราภาพของสำนักงานประกันสังคมได้ใส่เงินก่อนอายุห้าสิบห้าปี สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนารวมถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านพบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในช่วงเช้าของวันพุธที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับผมก็ยังมีข้อมูลเนื้อหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า พี่น้องครับเมื่อคืนนี้ครับเก้าธันวาคมครับมื้อนี้ครับมีแผนแน่นอนนะครับได้รับเงินสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่ตกค้างบ่ว่าจะเป็นงวดที่สองงวดที่สามงวดที่สี่ เพราะว่าทางธกสนะครับเพิ่นได้แจ้งนะครับว่าสิมีการโอนเงินนะครับสำหรับโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับงวดตกค้างให้กับพี่น้องเมื่อคืนนี้นะครับตั้งแต่หลังเที่ยงคืนเป็นต้นมาพี่น้องท่านใดได้รับเงินแล้วก็อย่าลืมนะครับมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อพี่น้องชาวนาท่านอื่นนะครับได้รับทราบว่าท่านได้รับเงินแล้วหรือว่ายังไม่ได้รับนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับสืบเนื่องจากหลายเดือนก่อนที่กับผมเคยลงคลิปไว้นะครับเกี่ยวกับหน่วยงานที่ใส่แรงงานนะครับได้ไปยื่นหนังสือกับสำนักงานประกันสังคมเพื่อขอเงินสมทบชราภาพนะครับของผู้ประกันตนประกันสังคมที่ลาออกหรือว่าเกษียณอายุมาใส่ใจหมุนเวียนก่อนอายุห้าสิบห้าปีนะครับก่อนอายุห้าสิบห้าปี สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงานครับชี้แจงความคืบหน้าการดำเนินการคืนเงินสมทบชราภาพให้แก่ผู้ประกันตน ก็ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับพี่น้องครับว่าทุกๆเดือนลูกจ้างผู้ประกันตนจะจ่ายเงินสมทบชราภาพจำนวน สามเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนจากเพดานสูงสุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็คือต้องจ่ายสี่ร้อยห้าสิบบาท ต่อเดือนนะครับสะสมไปเรื่อยๆ เดิมที่แล้วครับตามกฎหมายจะนำเงินก้อนนี้ครับเงินสะสมก้อนนี้ออกมาใส่จ่ายได้ต่อเมื่ออายุห้าสิบห้าปีและลาออกหรือเกษียณอายุจึงจะได้ คณะกรรมการประกันสังคมได้แต่งตั้งคณะอนุกรรมการศึกษาขอเรียกร้องของกลุ่มแรงงานในการขอใส่เงินกองทุนประกันสังคมกรณีชราภาพก่อนกำหนดหรือเฉพาะจิต โดยมีผู้แทนจากไตรภาคีได้แก่ผู้แทนภาครัฐผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ลูกจ้าง รวมถึงผู้แทนนะครับจากกลุ่มเครือข่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องมาร่วมพิจารณา ล่าสุดครับนายนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์โฆษกสำนักประกันสังคมกล่าวว่าล่าสุดคณะอนุกรรมการเฉพาะกิจมีมติให้ดำเนินการสองระยะก็คือ ในระยะแรกครับให้ดำเนินการช่วยเหลือผู้ประกันตนที่ได้รับความเดือดร้อน โดยให้ผู้ประกันตนสามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำผ่านสถาบันการเงิน ซึ่งขณะนี้ครับยังไม่มีการกำหนดชัดเจนว่าจะนำเงินจากธนาคารหรือประกันสังคมมาปล่อยกู้รวมถึงเงื่อนไขในการกู้เงิน ส่วนระยะยาวครับสำนักงานประกันสังคมจะเร่งดำเนินการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อให้สามารถนำเงินกองทุนชราภาพของผู้ประกันตนมาใช้บางส่วนก่อนกำหนด สรุปแล้วครับยังคงต้องรอเสนอเข้าที่ประชุมคณะกรรมการประกันสังคมในสัปดาห์หน้า อนุมัติต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับของสำนักงานประกันสังคมสำหรับกรณีนะครับหน่วยงานนะครับของผู้ใช้แรงงานได้ยื่นเสนอสำนักงานประกันสังคมขอเงินสมทบชราภาพคืนมาใส่ใจหมุนเวียนก่อนอายุห้าสิบห้าปีนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่รอเงินสมทบชราภาพที่ทางสำนักงานประกันสังคมกำลังเร่งดำเนินการนะครับเพื่อนำเงินก้อนนี้ออกมาใส่จ่ายก่อนอายุห้าสิบห้าปีก็ต้องรอข้อมูลข่าวสารจากทางสำนักงานประกันสังคมนะครับมารอรุ่นไปนำกัน ก็สำหรับพี่น้องนะครับได้ขับมาเมืองคลิปนี้แล้วจะเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมผู้ทำคลิปนี้ด้วยครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พอกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ